สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนอีกแล้วนะจ้ากลับมาเช่นเคยช่อง Rotjana Saengthong นะจ้าเมื่อนี้ก็สิพามาเบิ่งวิวงามๆแล้วก็สิมาหาเยี่ยมเอ่อ เอ่อโอนเดมูโอนดาฟ้านะจ้าก็สิเป็นมาเยี่ยมเอ่อปู่ย่าเอ่อบรรพบุรุษนะจ้าก็สิมาเบิ่งว่าหลุมฝังศพบรรพบุรุษ บรรพบุรุษของ Norway เขาฝังยังไงนะจ้าตามกันมาเลยเด้อพี่น้องเด้อมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง ว่า บรรพบุรุษของฝรั่งเขาเฮ็ดจังใดนะจ้าก็สิมาเยี่ยม ปู่ย่าตาทวด ตามกันมาเลยนะจ้าไทยพี่น้อง ย่าง ย่างส่งมา ก็สิเป็นประมาณป้ายเขาเขียนมาแผนที่เอ่อบรรพบุรุษอยู่ตรงใดแน่ฝังอยู่โซนใดแน่เฮาก็มาเบิ่งเอาเด้อจ้าเขาสิมีป้ายบอกอยู่เฮาก็มาเบิ่ง อ่า แล้วก็มาเบิ่งนะจ้าเขาก็สิมีบอกอืม อันบ่บรรพบุรุษเอออยู่ช่วงใด ฝังอยู่ตรงใดนะจ้า มาก็สิฝังไว้อยู่นี่ ครอบครัวใดฝังไว้ตรงใดก็สิฝังไว้ตรงนั้นล่ะจ้าก็สิประมาณนี้ อืม ก็สิประมาณนี้ เวลาเอาของมาไหว้จ้าก็สิเป็นประมาณนี้ห้ามเอาขยะมาทิ้งทั่วทิพย์ทั่วแดนนะจ้าห้ามเขาก็สิมีขยะ ขยะทิ้งเวลาเอาจุดเทียนจุดหยัง แล้วก็สิเป็นก๊อกน้ำนะจ้าก๊อกน้ำเวลาเฮาสิปลูกต้นไม้หน้าร้อนก็สิมีก๊อกน้ำแต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าปิดอยู่จ้ามันเป็นช่วงหน้าหนาวปิดก๊อกน้ำนี่จ้า ถังขยะทิ้งลงไปเลยเวลาเฮามาหาปูหาแม่ย่าหา ทวดหาหยังก็ถิ่มอยู่นี่จ้าเขาจะมีถังขยะฝรั่งเขาจะมีถังขยะด้วยจ้าห้ามทิ้งทั่วทิพย์ทั่วแดนเขารักษาความสะอาดระเบียบเรียบร้อยจ้า อันว่าก็สิเป็นวิว โล่งหน้า งามจ้าบรรยากาศงามให้พี่น้องนี่ก็เป็นโล่งหน้าเขาเจ้าติดข้างๆกับไอ้ สุสานจ้า ก็ขอเพิ่นแล้วขอมาอนุญาตถ่ายทำคลิปให้คนได้เบิ่ง เป็นธรรมทานจ้า นี่ละ เขาก็สิฝังไว้ว่าผู้ใดอยู่โซนใดของ family ครอบครัวใดฝังอยู่ตรงใดก็สิประมาณนั้นเด้อจ้าอันบ่ทุกๆจุดเขาเจ้าก็สิมีก็สิมีถังขยะเด้อจ้าถังขยะให้ถิ่มแบบว่าผู้ใดเอาเทียนเอาดอกไม้หรือว่าเอาหยังมาเคารพ เอ่อเคารพสุสานเอามาไหว้ปู่ย่าตาทวดก็อย่าทิ้งทั่วทีปจ้าเขาก็สิมีฝรั่งเขามีถังขยะให้ถิ่ม ทุกจุดจ้าทุกจุด เห็นบ่ นี่ก็สิเป็นไอ้นี่ก็สิเป็นไอ้ก๊อกน้ำมีทุกจุดจ้าเวลาหน้าร้อนเขาก็สิเอาดอกไม้มาปลูกเอาอีหยังมาปลูกจั่งซี้ว่าจ้าก็สิได้งามขึ้นงาม นี่จ้า พออีกแล้วนะจ้าไทยพี่น้องถังขยะก็คือหนูบอก มันอยู่ทุกจุดจ้า ทุกจุด มีก๊อกน้ำทุกจุดพร้อม นี่ก็จุดหนึ่งหลายจุดแล้วจ้า ไปไปต่อกันเลยจ้า มาส้มคลิปเบิ่ง อืม ขึ้นไปดิก็สิเป็นอีหยังบ่รู้จ้ะ เฮ้ยพี่น้อง โอ้เห็นบ่เขาก็สิกั้นเขตจ้ากั้นเขต กั้นเขตรั้วกั้นเขตไว้นั่นก็สิเป็นเขตของคนบ้านคนอยู่จ้า ฝั่งทางปู้นก็สิเป็นบ้านคน ทางนี้ก็สิเป็นสุสานจ้ะสุสาน อืม สุสาน เห็นบ่จ้าสูงบ่ขึ้นมาเทิงๆนี่เห็นวิวเบิดเลยนะ อืม สุสานกว้างใหญ่ เห็นบ่เขาเจ้าก็มีคนเอาของมาไหว้บรรพบุรุษเอาดอกไม้เอาของมาไหว้อืม จ้ะ ตามกันมาอากาศดีบ่ แดดดีนายตะนายโอ้ย โดนโดนสิอากาศ Norway สิดีซ้ำนี่บ่มีแล้วจ้าโอ้ ซ้ำซ่ามีแดดกับฟ้าวมาฟิงแดดจ้า อืม เป็นประเทศบ่ค่อยมีแสงแดดมีแต่ครึ้มมีแต่หมอกมีแต่ อากาศสลุ่มสลือ บ่สดใส เด้อจ้าไทยพี่น้อง แม่น้ำ บรรยากาศสวยบ่ปวดน้ำไหลแตกสวดๆอืม ไป เดี๋ยวหนูสิพาไปเบิ่งโบสถ์เด้อจ้าโบสถ์นะโบสถ์อืมโบสถ์เก่าแก่โบสถ์ร้อยปี พา ขออนุญาตเด้อค่ะเด้ออืม ขออนุญาตสุสานกันขออนุญาตเด้อค่ะเด้ออืมมาถ่ายทำเป็นธรรมทานให้ ไอ้คน ประเทศอื่นแบบบ่เคยมีก็สิได้เห็นว่าประเทศนี้เขาเป็นจังซี่จ้า อืมก็สิละเอ่อเป็นร้อยอยู่ดอกมั้งคิดว่า อืมมันเก่าแล้วจ้า อืมแต่ว่าเขาเจ้าก็ทาสีปรุง เอ่อ อิหยังก่อเขาเอิ้น มันบ่ไทยพี่น้องนี่จ้าโบสถ์ นี่โบสถ์เด้อจ้าโบสถ์อืม เก่าแก่ใหญ่จ้าใหญ่ ใหญ่โบสถ์ อืม โบสถ์เอ่อชื่อว่าจ้าบิลแบ็กโบสถ์เฮ็ดไอ้ชื่อว่าบิลแบ็กอืมหม่องที่อยู่อยู่นี่ล่ะจ้าเห็นบ่นั่นก็สิเป็นทาง นี่ก็สิเป็น สุสาน ของไผแน่ ของนายอำเภอของอีหยังล่ะผู้ที่เขาเจ้ามีชื่อเสียงชุมชนในแถวนี้เขาเจ้าก็สิ สร้างไว้จั่งซี้ล่ะจ้าขออนุญาตเด้อถ่ายแน่อืมเห็นบ่จ้าก็สิเป็นลานกว้างซั่นอืม ลานกว้างอยู่ทางพุ่น ทวดของไอ้นั่นก็สิอยู่ฝั่งพุ่นเด้อจ้าเดี๋ยวมื้อใดเดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปอีกเที่ยนึง แต่ว่านี่มันอยู่ไกลอีกอยู่ฝั่งนึงจ้าฝั่งตรงข้ามพูนเข้าไปข้างในเลยอืม โบสถ์นี่เด้อโบสถ์ไทยพี่น้อง โบสถ์หลังใหญ่จ้าหลังใหญ่อ่าเก่าแก่ หลายร้อยปีจ้าอืม ก็สิประมาณนี้งามบ่ มันสูงอะมันถ่ายบ่ได้สูงอะ มันสูงจ้าสูง อืม เห็นบ่นี่ นี่ก็สิเป็นโบสถ์ข้างหน้าเด้อจ้าโบสถ์ข้างหน้าอืม เวลาเขามีงานมีหยังเกี่ยวกับศาสนาคริสต์อะจ้า อืมเขาก็สิมามามาประมาณนี้ ตอนนี้มันว่ามันมือจิตวัตรจ้าเขาก็สิปิดไว้นี่ปิดไว้แล้วนี่ประตูทางเขาเวลาเขามีดนตรีร้องเป่าทำเพลงอีหยังเขาเจ้าก็สิเปิดโบสถ์จ้าเปิดโบสถ์เข้าไปข้างใน ก็สิเป็นโบสถ์คริสเตียนจ้าบ่แม่นคาทอลิก ก็สิเป็นโบสถ์คริสเตียนของคริสเตียนจ้า คน Norway นับถือศาสนาคริสเตียนจ้าบ่แม่นคาทอลิก ก็สิเป็นประมาณนี้แล้วเด้อจ้าเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังจ้าเป็นคลิปแบบ ถ่ายให้เบิ่งอืม อันบ่นี่หน้าโบสถ์อันนี้ข้างหน้าโบสถ์จ้าโบสถ์โบสถ์ใหญ่อยู่จ้าใหญ่อยู่แล้วก็เก่าแก่ อืมเก่าแก่คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้องเอ่อจังใดก็อย่าลืมฝากติดตามเอ่อกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้าก็ติดตามว่าคลิปหน้าหนูจะพามาเฮ็ดหยังมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเอ่อทำคลิปเกี่ยวกับเอ่อโบสถ์เอ่อสุสานจ้าของคน Norway เขาฝังกันจังไดเวลาเขาล่วงลับไปแล้วจ้าปู่ย่าตาทวดเอ่อครอบครัวฝ่ายเอ่อ ฝ่ายทางแฟนจ้าบ่ได้ไปถ่ายเด้อมื้อนี้เดี๋ยวไว้เป็นโอกาสหน้ามื้อนี้ก็มีซ้ำนี่แหละจ้า ขอบคุณหลายๆฝากติดตามช่อง Rotjana Saengthong ด้วยจ้าเด้อ คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่ลาไปก่อนนะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย